สุภาษิตบทที่เก้าข้อที่สิบสี่นางนั่งที่ประตูบ้านของนางบนที่นั่งตามที่สูงของเมืองข้อนี้ต่อเนื่องมาจากข้อก่อนหน้านี้พูดถึงหญิงโง่ซึ่งไม่ได้หมายถึงผู้หญิงจริงๆแต่หมายถึงความโง่ความโง่นั่งอยู่ที่ประตูบ้านของนางนั่งอยู่บนที่สูงในเมืองในสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่หนึ่งในต้นๆของบทนี้นะครับปัญญาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันปัญญาก็ได้สร้างเรือนของเธอแล้วปัญญาก็ได้ทำเสาเจ็ดต้นที่มั่นคงเอาไว้บ้านของปัญญาจึงแข็งแรงและมั่นคงแต่ว่าบ้านของความโง่เนี่ยไม่มีเสาเจ็ดต้นเหมือนอย่างปัญญาแต่ความโง่เนี่ยนั่งบนที่สูงราวกับว่ามีปัญญาแต่ความจริงแล้วไม่มีปัญญาอยู่เลยค่านิยมของโลกนี้ดูเผินๆดูเหมือนจะมีปัญญาแต่ถ้าเราสังเกตให้ลึกซึ้งลึกซึ้งเข้าไปจริงๆเราจะพบว่านั่นเป็นความโง่เขลาอยากจะแก้ปัญหาในชีวิตใช่ไหมโลกก็บอกว่าแกต้องมีเงินเยอะขึ้นคนจะได้ไม่ดูถูกแกอยากจะพบความสุขใช่ไหมแกต้องรวยขึ้นถ้ารวยแล้วแกจะพบความสุขแต่มองให้ไปลึกๆจริงๆเราจะพบว่าน่าไม่ใช่มันเป็นความโง่เขลาระบบของโลกนี้มันหลอกความโง่เขลาแห่งโลกนี้มันหลอกว่าเนี่ยฉันมีปัญญาดังนั้นฟังคำแนะนำของฉันเถิดทำแบบนี้แล้วเธอจะประสบความสำเร็จเป็นแน่อย่าให้เราหลงตามค่านิยมของโลกนี้คำหลอกลวงของโลกนี้ให้เราเลือกดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าโลกนี้มีคำแนะนำที่ดูเหมือนฉลาดแต่เมื่อเราเอาพระวจนะของพระเจ้าพระคำพระเจ้าไปตรวจสอบดูแล้วเราจะพบว่าช่างเป็นความโง่เขลาจริงๆอย่างเช่นหาเงินให้เยอะๆพระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่าทำงานเพื่อเห็นแก่ทรัพย์สลึงคารจงฉลาดพอที่จะยับยั้งมันเพราะว่าอย่าทำงานเพื่อเงินแต่ทำงานเพื่อให้มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำสอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราให้มาทำอันนั้นดีกว่าแล้วพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราเองมันต่างกันคนละทางเลยครับคนละเรื่องเลยมุมของโลกนี้เมื่อเขาด่าเรามาเราต้องทำให้มันเจ็บแสบมันจะได้ไม่กล้าด่าเราอีกแต่คำแนะนำแห่งปัญญาของพระเจ้าเมื่อเขาด่าเรามาให้เราอวยพรเขาให้เรารักเขามันขัดแย้งกันทางหนึ่งดูเหมือนฉลาดแต่ปลายทางเป็นความโศกเศร้าและความพินาศทางหนึ่งดูเหมือนมันไม่ค่อยเข้าท่าเมื่อเทียบกับปัญญาแห่งโลกนี้แต่ปลายทางเป็นทางแห่งพระพร